สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสิพาพ่อพี่น้อง มาเบิงหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ อายุประมาณ สอง ปีถึง สาม ปีนะครับกับประมาณเกือบ สาม ปีแล้วล่ะครับผมมันมีการแตกหนอนะครับ แตกแหนงดีบ่นะครับ ผมกับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิงกันชัดๆเลยนะครับผม นี่ครับคือหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ อายุเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ ผมที่เขาตัดนะครับแล้วคือตัดแต่รอบนี้ อ่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง ถึง สาม เดือนนะครับ ผมกับสียูล่าๆนี่นะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างเขาคือตัดประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับ แต่ละฤดูกาลก็จะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยต้อง ตัดให้มันได้ปริมาณหลายที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าต่อการตัดในตัดในแต่ละรอบนะครับ นี่ครับเบิ้งครับการแตกนอนะครับ แตกนอแตกแหนงเป็นจังไดนะครับ อันนี้คือหญ้าท้ายเขื่อนนะครับ เกือบ สาม ปีแล้วนะครับ เกือบ สาม ปีแล้วมันก็ยังมีการแตกกอ แตกนอ แตกแหนงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเบิ่งเอาไว้น้อง อ่า นี่แหละครับ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ขนาดอายุเกือบ สาม ปีแล้วมันยังให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าแล้วบัดนี้นะครับเฮาก็จะมีการดูแลรักษานะครับ เพราะว่าฟาร์มเฮานะครับก็สิมีการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีการให้ปุ๋ยให้น้ำกำจัดวัชพืชสม่ำเสมอนะครับ บางคนถามผมมาว่าเฮาสิกำจัดวัชพืชจั่งใดนะครับ ผมก็มีตอนนี้คือในฟาร์มผมมีใส่วิธีเดียวก็คือการ เสียหญ้าเอาหรือการดายหญ้านะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ ที่เฮาสิอ่าบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็อ่ะ ยอมเสียเวลาจักบ่กี่มื้อนะครับ เพื่อที่จะเสียหญ้ามันนะครับเสียหญ้าให้กับหญ้านะครับ เพราะว่าคันว่าหญ้าเริ่มรกนะครับ เพราะว่ามันมันมันก็ได้เสียแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าคันปล่อยไว้ประมาณอีกบ่กี่มื้อมันก็จะสูงท่วมหญ้าแล้วนะครับหญ้าก็บ่สามารถเจริญเติบโตแข่งมันได้นะครับ เพราะนั้นแล้วเราก็เลยต้องมีการกำจัดหญ้าจักหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดีจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหญ้านะครับ อ่านี่แหละครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ แล้วก็พวกผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ปุ๋ยที่ใส่นะครับก็สิเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับบอกง่ายๆคืออ่าก็จะมีปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายของเฮานั่นเองนะครับ ผม นี่ครับเบิ่งเอาครับมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็คุ้มค่าต่อการตัดในแต่ละรอบนะครับ นี่ครับผม อ่าอันนี้เขาก็สิบำรุงดีจักหน่อยนะครับอ่ามันก็สิให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งทั่วๆนะครับ เพื่ออ่าให้พี่น้องได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ แล้วแล้วก็ที่สำคัญก็จะได้เป็นแนวทางให้กับเกษตรกรได้ปรับใช้ได้ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผม อ่านี่แหละครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับคันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้รับชมได้เบิ่งอีกในเด้อครับ ขอบคุณครับ